สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยธกสประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับผม
ผลหวยธกสประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ดสองหนึ่งแปดสี่ศูนย์หก เจ็ดสองหนึ่งแปดสี่ศูนย์หกเลขสามตัวบนออกสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์หกเลขสองตัวบนออกศูนย์หก ศูนย์หกเลขสองตัวล่างออกหนึ่งแปด หนึ่งแปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยธกสประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ดสองหนึ่งแปดสี่ศูนย์หก เจ็ดสองหนึ่งแปดสี่ศูนย์หกเลขสามตัวบนออกสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์หกเลขสองตัวบนออกศูนย์หก ศูนย์หกเลขสองตัวล่างออกหนึ่งแปด หนึ่งแปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยธกสประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ดสองหนึ่งแปดสี่ศูนย์หก เจ็ดสองหนึ่งแปดสี่ศูนย์หกเลขสามตัวบนออกสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์หกเลขสองตัวบนออกศูนย์หก ศูนย์หกเลขสองตัวล่างออกหนึ่งแปด หนึ่งแปดฟังอีกครั้งนะครับ